ถ้าจะพูดถึงนกกระเรียนนะ การจะไปตามหานกกระเรียนในธรรมชาติเนี่ย ก็ต้องมาดูที่อ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มากเนี่ยนะครับ ที่จังหวัดบุรีรัมย์เนี่ย เพราะว่าเป็นที่เดียวในประเทศไทยเลยนะ ตอนนี้ที่มีนกกระเรียนอาศัยอยู่ในธรรมชาติ ตอนนี้ผมก็กำลังอยู่บนสันเขื่อนของอ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มากนะ ตอนนี้มันเป็นหน้าแล้งนะครับ ก็เลยน้ำแห้ง จริงๆมันแห้งมานานแล้วล่ะ เพราะว่าการวางผังเมืองการใช้ที่ดินของเขาเนี่ยมันทำให้น้ำที่ไหลเข้ามาในนี้มันไม่เหมือนกับเดิมแล้ว มันก็เลยไม่ค่อยมีน้ำแล้วนะครับ ตอนนี้ทางบุรีรัมย์เขาก็พยายามที่จะทำให้น้ำมันกลับมาอยู่ในอ่างนี้ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่มีนะ การเดินทางจากกรุงเทพไปที่อ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มากเนี่ยก็ประมาณ 400 กิโลนะครับ การเดินทางก็ประมาณ 5 ชั่วโมง อ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มากมันเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ ก็จะมีถนนรอบอ่างเนี่ยเราจะมาหาตัวนี้กันก็คือนกกระเรียนไทยนะครับ หัวแดงๆนี่แหละ มันสูญพันธุ์ไปแล้วนะ จากประเทศไทยแต่มันกลับมาอีก ตอนนี้ก็ขับรถในถนนรอบๆอ่าง เก็บน้ำก็จะเจอกับวัวครับ เขาก็เลี้ยงวัวเลี้ยงปศุสัตว์กันรอบๆนี่นะครับ เป็นที่ดินของชาวบ้านเขาก็เลี้ยงกันไป นี่ก็คือเป็นพวกทุ่งนาจริงๆ อันนี้คืออยู่ในอ่างเก็บน้ำแล้วแต่น้ำมันแห้งมากไง ก็เลยเอาวัวลงไปเลี้ยงได้ ระหว่างทางเราก็จะพบกับเหยี่ยวหูดำครับเขาอาศัยอยู่ตรงบริเวณนี้แหละ ตรงต้นมะพร้าวเนี่ยนะฮะ เป็นเหยี่ยวหูดำก็ถือว่าหายากอยู่เหมือนกัน มีเหยี่ยวหูดำเหยี่ยวแดงนะครับ ตรงนี้มี รอบๆอ่างเก็บน้ำเขาก็จะทำพวกศาลาไฟฟ้าแล้วก็ทางจักรยานไว้นะครับ แล้วมีถนนรอบๆด้วยนะ แต่ก็เป็นถนนที่เป็นทางดินนะครับ ก็โรยหินไว้นิดหน่อยก็พอวิ่งได้ จริงๆสวนกันได้นะ แต่แคบมากนะครับนี่เราก็กำลังตามหานกกระเรียนมันอยู่ตรงไหนนะ หายากจริงๆ มองไปข้างในอ่างเก็บน้ำก็เจอ เหมือนกับจะเป็นนกนะนั่นไงครับ นกกระเรียนแต่มันอยู่ไกลมากเลย ไกลเข้าไปเยอะมากครับ คือถ่ายรูปมองไม่เห็นแน่ ตัวอื่นผมก็เห็นนะ มีนกช้อนหอย อันนี้เขาเรียกนกช้อนหอยนะครับ อันนี้นกกาบบัว นกกระสานวล ตัวนี้ครับปีเตอร์ หรือนกตะกราม เป็นนกหายากเหมือนกัน ก็เจออยู่ที่นี่เหมือนกัน อันนี้ก็เหยี่ยวหูดำยังไม่เห็นชัดๆครับนกกระเรียนตามหาต่อไป มันจะอยู่ตรงไหนดี ก็ขับไปรอบๆครับ อาจจะเจอสักที่หนึ่งนี่นะครับ พอมาถึงตรงศูนย์การเรียนรู้นกกระเรียนไทยเนี่ยแหละครับเขาสร้างเอาไว้ตรงรอบอ่างเก็บน้ำนี่มาเจอนกกระเรียน แต่ว่าเขาขังเอาไว้นะครับ ก็เป็นนกกระเรียนที่เขาเลี้ยงเอาไว้ จริงๆมันบินได้นะ แต่ว่าเขาก็เลี้ยงเอาไว้ ผมก็เลยออกไปข้างนอก ตรงทุ่งนาก็เลยมาเจอที่มันอยู่ตามธรรมชาติกันนี่แหละครับสองตัวเนี่ยนะก็เลยถ่ายมาให้ดู ในที่สุดก็ได้เจอสักทีครับ ดีใจมากได้เจอนกกระเรียนไทย นกที่สาบสูญไปจากประเทศไทย แต่ว่าก็กลับมาอีก ตัวโตมากเลยนะครับ นกนี่ตัวใหญ่มากตัวสูงกว่าคนอีกนะถ้ามันยืนเนี่ยสูงกว่าคนอีก ก็จบภารกิจนี้แล้วนะครับ กลับบ้านดีกว่า เจอนกกระเรียนแล้ว ระหว่างทางก็อ้าวทางจักรยานนะครับ ยังมีคนใช้อยู่นะ นี่ทางจักรยานเขาก็รอบๆอ่างเก็บน้ำนะครับ ยาวตั้ง 18 กิโลเมตร ก็มาขี่จักรยานกันได้ครับ ใครที่ว่างๆไม่มีอะไรทำนะครับ ขี่จักรยาน 18 กิโลเมตร รอบอ่างเก็บน้ำกัน